สวัสดีเพื่อนๆชาว MZ Crazy Car ทุกคนนะครับ ในบ้านเราจะมี Suzuki Swift ที่เป็นตัว Hatchback แต่สำหรับอินเดียจะมีตัวถังซีดานเป็นอีกทางเลือกนะครับ โดยจะมีการออกแบบภายนอกและภายในให้ต่างกันออกไป รวมถึงมีขุมพลังเบนซินและดีเซลให้เลือกอีกด้วย มารุติ Suzuki Swift Dzire ในโฉมที่แล้วจะมีความเหลี่ยมและตั้งชันของหลังคาพอสมควร โดยโฉมใหม่ถูกออกแบบให้กลมกลืนมากขึ้นนะครับ และมีน้ำหนักตัวเบาลงถึง หนึ่งร้อยห้า กิโลกรัม ไฟหน้าจะเป็นโคมเดียวกันกับเวอร์ชันแฮชแบ็ก กระจังหน้าและกันชนหน้าดีไซน์ใหม่ โดยเลือกการตกแต่งด้วยโครเมียม ล้ออัลลอยสีทูโทนขนาด สิบห้า นิ้ว หลังคาเสาสีด้านหลังมีความลาดเอียงมากขึ้นนะครับ ไฟท้ายโคมใหญ่พร้อมไฟหรี่ แอล อี ดี ภายในมาในโทนสีสว่าง แผงแดชบอร์ดเป็นชิ้นเดียวกันแต่ดีไซน์ใหม่บางจุด เช่นมาตรวัด ชุดแอร์กลางคอนโซล ชุดเครื่องเสียงและแผงควบคุมแอร์ รวมถึงมีการตกแต่งด้วยลายไม้สีน้ำตาล พวงมาลัยหุ้มด้วยหนังนะครับ มีปุ่มสตาร์ทเครื่องยนต์ หน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ ระบบรองรับ Apple CarPlay มีช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลังด้วยนะครับ ขุมพลังจะมีให้เลือก สอง แบบ คือเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดสอง ลิตร วี วี ที ให้กำลัง แปดสิบสอง แรงม้า ที่ หกพัน รอบต่อนาที แรงบิด หนึ่งร้อยสิบสาม นิวตันเมตร ที่ สี่พันสองร้อย รอบต่อนาที ประหยัด ยี่สิบสอง กิโลเมตรต่อลิตร และเครื่องยนต์ดีเซล หนึ่งจุดสาม ลิตร ดี ดี ไอ เอส ให้กำลัง เจ็ดสิบสี่ แรงม้า ที่ สี่พัน รอบต่อนาที แรงบิด หนึ่งร้อยเก้าสิบ นิวตันเมตร ที่ สองพัน รอบต่อนาที ประหยัด ยี่สิบแปดจุดสี่ กิโลเมตรต่อลิตร ทั้งคู่มาพร้อมเกียร์ธรรมดา ห้า สปีด และเกียร์อัตโนมัติ ห้า สปีด ระบบความปลอดภัยจะมีเบรก เอ บี เอส อี บี ดี ถุงลมนิรภัยคู่หน้า สอง จุด เซ็นเซอร์กะระยะและกล้องมองหลัง ราคาในอินเดียอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาท ถึง สี่แสนสามหมื่นสามพัน บาทครับ